ขณะที่นักวิชาการด้านวิศวกรรมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นเสนอให้รัฐบาลสร้างความชัดเจนในยุทธศาสตร์พัฒนาระบบรถไฟทางคู่เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต นายประมวลสุธีจารุวัฒน์อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหกรรมกล่าวว่าโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งของรัฐบาลมีแนวโน้มต้องใช้งบประมาณสูงถึง สาม ล้านล้านบาทโดยเฉพาะหลังการลงนามกับรัฐบาลจีนในการก่อสร้างรถไฟทางคู่เส้นทางหนองคายมาบตาพุธและแก่งคอยกรุงเทพเนื่องจากสร้างภาระผูกพันและกระทบกับประชาชนเป็นวงกว้างดังนั้นรัฐบาลจำเป็นต้องสร้างความชัดเจนในยุทธศาสตร์ทางรางที่เหมาะสมทั้งในด้านวิศวกรรมการก่อสร้างการกำกับดูแลหลังการก่อสร้างแล้วเสร็จและหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการบริหารจัดการรองรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ในอนาคตรวมถึงวางแผนรองรับการดูแลที่ดินและระบบเศรษฐกิจของแต่ละจังหวัดที่มีเส้นทางรถไฟทางคู่ ด้านนายสมพงษ์สิริโสพลศิลป์อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธาก็มองว่าหลังการพัฒนาระบบรถไฟแล้วเสร็จนั้นอาจจะส่งผลกระทบทำให้สินค้าไทยถูกแย่งตลาดจากประเทศอื่นเพราะว่าการขนส่งสินค้าสะดวกมากขึ้นดังนั้นรัฐบาลควรมีมาตรการดูแลสินค้าไทยเพื่อไม่ให้กระทบกับภาวะเศรษฐกิจในอนาคต